เป็นไงกันบ้างครับแฟนสิงห์บลูนะครับน่าจะยังอมยิ้มกันไม่จบนะครับหลังจากได้ผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมครับเชลซีเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้3-1นะฮะก็ถือว่าเป็นเกมสุดมันโดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของโรเมโอ ลาเวียแล้วก็มอยเซส ไกเซโดนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะฮะในช่วงของ Blues Today ครับเราจะมาพูดถึงบทสัมภาษณ์ของทั้งโคพาเมอร์นะของทั้งเอนโซ มาเรสการวมไปถึงความยอดเยี่ยมของมอยเซส ไกเซโดด้วยนะฮะเดี๋ยวติดตามทั้งหมดได้ใน Blues Today วันนี้นะครับซึ่งก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับดูฟุตบอลสดชื่นตลอดทั้ง90นาทีแล้วก็มีความสุขแบบนี้นะฮะต้องสิงห์เลมอนโซดาครับเข้าไปที่เซเว่นนะฮะเปิดตู้มาเลือกสิงห์เลมอนโซดาก่อนเลยนะครับแล้วก็ฝาก Shrink ด้วยครับเมื่อวานนี้ไลฟ์หลังเกมนี้ต้องขอบคุณ Shrink ฮะทำให้เกมมีอรรถรสมากขึ้นนะฮะ Shrink Magic Sponge ครับเกมจบคราบหมดด้วย Shrink ครับอยากทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดหรือว่าคราบสกปรกอื่นๆเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้ด้วยฟองน้ำ Shrink ครับแค่จุ่มน้ำก็สามารถทำความสะอาดได้แล้วนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee นะฮะช่วงนี้มีโปรโมชั่นวันนี้ยังทันนะครับ 5.5 นะครับใครสนใจอย่าลืมกดสั่งซื้อกันได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วก็ฝากอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับสำหรับกาแฟสุขภาพดีครับดูบอลแบบตาใสปิ๊งครับต้องกาแฟกรอรี่ฮาโร่ครับสูตรบำรุงสายตารสชาติกลมกล่อมครับกาแฟชั้นเลิศครับสกัดด้วยสารสกัดลูทีนครับช่วยในเรื่องของการมองเห็นสั่งซื้อพิเศษครับ3กล่องแค่490 บาทนะฮะได้ไปถึง30ซองใครสนใจสามารถแอดไลน์สั่งซื้อไปได้ฮะไปลองชิมกันดูที่ @icoffee นะครับ i ที่แปลว่าดวงตานี่แหละแล้วก็ coffee เนี่ยนะครับไปว่าถึงเกมเมื่อวานนี้ครับเชลซีครับ เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้3-1ครับเชลซีขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมครับจากเอนโซ เฟอร์นันเดสครับเป็นจังหวะที่เปโดเนโตแอสซิสต์มาให้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมี นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยเตะสกัดไปโดนกันเองเข้านะฮะแล้วก็กลายเป็นจาเรลคอนซ่าครับทำเข้าประตูตัวเองนาที56ก่อนที่ประตูของเฟอร์จิลฟานไดนาที85ครับจะทำให้เชลซีนี่มีเสียวเหมือนกันแต่ว่ามาได้ประตูปิดท้ายจากจุดโทษของโคพาเมอร์นาทีที่90+6ครับทำให้เชลซีเนี่ยคว้า3คะแนนได้สำเร็จโดยที่11ตัวจริงเชลซีครับประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับเกมรับมาร์คุคูเรยาเทรเวลชาโลบา เลวายโควิลครับแล้วก็มอยเซสไกเซโดกลางก็มีเอนโซ เฟอร์นันเดสกับโรเมโอลาเวียแนวรุกโคพาเมอร์เปโดเนโตโดนี่มาดูเอเก้แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับโดยที่ฟอร์มการเล่นของผู้เล่นเชลซีนะครับหลังจากจบเกมที่เอาชนะ ลิเวอร์พูลไปได้เนี่ย เดี๋ยวผมเช็คฟอร์มให้เพราะว่า ถือว่าแต่ละคนในฟอร์มค่อนข้างจะดีนะฮะแต่ขอเลือกเว็บอย่างโซฟาสกอร์แล้วกันนะฝั่งโซฟาสกอร์ครับ เขาให้คะแนนนักเตะเชลซีว่าอย่างไรกันบ้างนะครับก็ นะฮะฝั่งของโซฟาสกอร์เนี่ยให้คะแนนทางโรเบิร์ตซานเชสนะครับที่ 6.7 นะฮะไกเซโด 7.6 เลยครับ ชาโลบา 6.9 โควิล 6.8 คูคูเรยา 7.3 ลาเวีย 6.9 เอนโซ 8.1 ครับเนโต้ 7.4 โคพาเมอร์ 8.3 มาดูเก้ 7.1 แล้วก็นิโคลัสแจ็กสัน 6.7 นะครับ ส่วนบทสัมภาษณ์หลังเกมครับมีอะไรกันบ้างนะฮะโอ้ก็ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับเดี๋ยวไล่เรียงไปทีละคนนะครับเริ่มจากเอนโซมาเรสกาครับบอกว่าเราวางแผนโดยพยายามเล่นให้ดุดันอยู่ตลอดแต่บางครั้งเนี่ยคู่แข่งก็ทำให้เราต้องปรับแผนนักเตะรับมือกับสถานการณ์นั้นได้ดีมากๆเราสมควรชนะในเกมนี้ นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าแน่นอนครับเชลซีต่อสู้เพื่อตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในตอนนี้และหวังว่าในอนาคตเราจะไปได้ไกลกว่านั้นหวังว่าเราจะจบฤดูกาลในพื้นที่ท็อป 5 ให้ได้ ขณะเดียวกันมาเรสกาพูดถึงอาการบาดเจ็บเอ็นคุนคูครับเขาบอกว่าเอ็นคุนคูเนี่ยต้องพักประมาณ 1-2 สัปดาห์หรือประมาณ 10 วัน นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าทุกเกมต่อจากนี้เป็นเกมที่ยากทั้งนั้นนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เราดีใจมากคือเราต้องชนะเกมให้ได้บรรยากาศวันนี้จากแฟนบอลคือดีที่สุดของฤดูกาลนี้ครับและเราต้องรักษาระดับแบบนี้เอาไว้จนจบฤดูกาล ส่วนโคพาเมอร์นะฮะฟังบทสัมภาษณ์แกนะแกอึดอัดมากนะฮะแกบอกว่าวันนี้เราทั้งทีมเล่นดีมากๆครับพวกเขาเป็นแชมป์ก็เพราะมีดีของเขานะครับแต่เราก็แสดงให้เห็นว่าเรามีความกระหายมากขนาดไหน นอกจากนี้ครับฟังให้ดีครับบทสัมภาษณ์ของโคพาเมอร์ครับผมรู้สึกปกตินะครับ มันก็มีวันที่มันดูแย่เขาใช้คำว่าแบบคำหยาบมากใช้คำว่าบ้านเราคือใช้คำว่าระยำได้เลยอ่ะคือมันมีวันที่มันระยำตำบอลมากขอโทษที่ต้องพูดอย่างนี้ครับแต่มันทำให้ผมมีแรงฮึดขึ้นมาเวลาที่ยิงไม่ได้นะครับผมก็อยากจะสู้ให้กับตัวเองแล้วก็สู้เพื่อทีมนะครับทุกวันนี้โซเชียลมันก็เต็มไปด้วยพวกโง่ๆครับผมไม่สนใจพวกมันหรอก นอกจากนี้โคพาเมอร์บอกว่าเวลาได้โอกาสยิงแล้วไม่ได้เนี่ยมันเหมือนแบบแม่งเอ้ยผมทำให้ทีมผิดหวังแต่ผมก็ว่าสภาพจิตใจผมแข็งแกร่งนะครับผมภูมิใจ เวลาได้ช่วยทีมครับแต่ถ้าผมช่วยอะไรไม่ได้ผมก็ไม่มีความสุขนะครับ ขณะเดียวกันโคพาเมอร์เนี่ยก็ยกให้ไกเซโดเป็นดีลที่ดีที่สุดของเชลซีครับเขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลมานะครับไกเซโดเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของเรา ขณะที่ไกเซโดก็พูดถึงพาเมอร์ครับบอกว่าเขาสมควรได้รับมันนะครับเพราะว่าเขาพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะยิงประตูให้ได้และตอนนี้เขาก็ได้รับโอกาสนั้นซึ่งผมดีใจกับเขามากๆโดยที่สถิติของพาเมอร์ในเกมกับลิเวอร์พูลนะครับลงเล่น 90 นาทีมี 1 ประตูสร้างโอกาส 4 ครั้งครับดวลบนพื้นชนะเนี่ย 41% ยิงเข้ากรอบ 2 จาก 5 ครั้งครับ 40% วางบอลยาวแม่นยำ 67% จ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย 9 ครั้งนำบอลกลับมาครอบครองได้ 7 ครั้งแล้วก็คะแนนจากฟุตม็อบเนี่ย 9.0 นะซึ่งมากที่สุดนะครับ ขณะที่ไกเซโดครับแหมหลายคนสงสัยว่าฟอร์มเป็นยังไงฮะลงเล่น 90 นาทีครับดวลชนะมากที่สุดในเกมนี้ 7 ครั้งดวลบนพื้นชนะ 4 จาก 7 ครั้งดวลกลางอากาศชนะ 100% ครับจ่ายบอลแม่นยำ 29 จาก 31 ครั้งก็ตีเป็น 91% จ่ายบอลพื้นที่สุดท้าย 6 ครั้งนำบอลกลับมาครอบครองได้ 5 ครั้งเคลียร์บอล 5 ครั้งคะแนนจากฟุตม็อบอยู่ที่ 7.8 ส่วนอีกคนหนึ่งที่ฟอร์มโดดเด่นก็คือเทโวชาโลบาครับในเกมกับลิเวอร์พูลนะครับลงเล่น 90 นาทีเคลียร์บอลไป 8 ครั้งดวลบนพื้นชนะ 5 จาก 8 ครั้ง 62% ครับจ่ายบอลแม่นยำ 88% สัมผัสบอล 58 ครั้งจ่ายบอลเข้าในพื้นที่สุดท้าย 7 ครั้งแล้วก็คะแนนจากฟุตม็อบอยู่ที่ 7.4 นะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็โรเมโอลาเวียเนี่ยมีสถิติว่าส่งบอลไม่พลาดเป้าเลยแม้แต่ครั้งเดียวในเกมกับลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับก็คือ 23 ครั้งเนี่ยลาเวียจ่ายบอลเข้าเป้าทั้งหมดนะครับโอ้โหนี่คือ เรียกว่า Mister Passing ของจริงนะฮะสำหรับทางโรเมโอลาเวียนะครับซึ่ง นะฝั่งของลาเวียเนี่ยถือว่า มีจังหวะไปกระตุ้นแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับ เดินผ่านแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็เหมือน เรียกว่าพยายามจะ ยกไม้ยกมือ ยั่วแฟนลิเวอร์พูลอยู่นะสำหรับลาเวียนะครับส่วนสถิติอื่นที่น่าสนใจนะครับก็มีรายงานว่า แหล่งข่าวเปิดเผยว่าการที่เชลซีติดโลโก้สปอนเซอร์ใหม่อย่างดาแม็กเนี่ยบนเสื้อแข่งขันในแต่ละนัดตลอดช่วงฤดูกาลของฤดูกาลนี้เนี่ยจะมีมูลค่า1ล้านปอนด์ต่อนัด ภายใต้ข้อตกลงกับดาแม็กครับบริษัทจากดูไบเชลซีเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มถึง 6-8 ล้านปอนด์ภายในสิ้นปีงบประมาณนี้นะครับแหมถึงว่าทำไม 3-4 เกมก็ยังติดนะฮะเกมละ1ล้านนะฮะโคตรโหดนะครับขณะเดียวกันครับก็มีรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมคว้าตัวจิมเฟรเซอร์ครับอดีตหัวหน้าศูนย์ฝึกเยาวชนของเชลซีโดยเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยมองว่าเขาคือบุคคลสำคัญในการสร้างทีมเยาวชนหลังจากยูไนเต็ดวางแผนล่าตัวดาวรุ่งฝีเท้าดีจากทั่วโลกซึ่งเฟรเซอร์ถือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปั้นดาวรุ่งในระดับแนวหน้านะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมพยายามเก็บบทสัมภาษณ์ให้หมดอันนี้คือแบบ แปลสดๆเลยนะครับก็เชลซีนี่ย้ำนะฮะอันดับ5นะครับประตูได้เสียนี่เท่ากับนิวคาสเซิลเลยนะครับก็ คะแนน63คะแนน เท่ากันนะครับรู้สึกจะประตูได้มั้งที่เชลซีอาจจะเป็นรองทางนิวคาสเซิลนะครับที่เหลือเนี่ยนะครับก็เอนโซ มาเรสกาพูดถึง อนาคตของเขากับเชลซีครับเขาบอกว่าสำหรับผมเชลซี มีทีมที่ดีครับและอนาคตของสโมสรก็ดูค่อนข้างจะสดใส นะครับที่เหลือก็ดูแล้ว ก็แทบจะไม่มีอะไรครับบทสัมภาษณ์นี่น่าจะเก็บครบหมดแล้วที่เหลือก็มีบรรดานักเตะเนี่ยลงภาพใน IG Instagram ด้วยนะครับหลังจากเอาชนะทางฝั่งลิเวอร์พูลได้นะครับ ในขณะเดียวกันครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเชลซีได้มีการประกาศรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรนะครับทั้งผู้เล่นดาวรุ่งทั้งประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงนะครับปรากฏว่านะครับในประเภทชายเนี่ยมี2รางวัลครับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็คือมอยเซสไกเซโดขณะที่รางวัลที่สโมสรมอบให้เนี่ยก็ยังเป็นมอยเซสไกเซโดนะครับเท่ากับไกเซโดเนี่ยกวาดรางวัล2รางวัลในงานนี้เลยนะครับส่วนในประเภทหญิงเนี่ยนะรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นของทางเอรินคัตเบิร์ตนะครับนักบอลชาวสกอตแลนด์ได้รางวัลไปนะครับส่วนรางวัลที่ ได้จากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยนะฮะในประเภท ดาวรุ่งก็มีนะครับดาวรุ่งของผู้หญิงเนี่ยเป็นลอร่าบราวน์นะครับก็ได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมไปส่วนไทริกจอชเนี่ยก็คว้ารางวัลผู้เล่นดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้นะครับนี่คือรางวัลที่มีการประกาศเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับ อ่ะนี่ก็เป็นนะฮะ ข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับเกมนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนใครยังไม่ได้ติดตามไลฟ์หลังเกมก็สามารถรับชมได้นะครับเดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรวันนี้วันจันทร์เนี่ยผมจะพยายามมาไลฟ์ เดี่ยวๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะมาพูดคุยกันถ้าไม่ติดว่าเหนื่อยซะก่อนนะเดี๋ยวเจอกันสักประมาณ 2 ทุ่มแล้วกันนะวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ